ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft หนึ่งร้อย Day Classic ซึ่งที่ผมบอกว่า Classic ก็คือแบบว่าหัวใจธรรมดาเล่นแบบ Easy Normal พอ generate โลกมาเนี่ย ผมก็อยู่ในถ้ำเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเกิดในถ้ำแต่ก็ซวยแหละ ซึ่งผมเกิดมาในถ้ำมันก็มีเหล็กมีอะไรเยอะแยะนะ ถ้ามันมีต้นไม้ในถ้ำก็จะดีมากเลย ผมจะได้ไม่ต้องขึ้นไปตัดไม้นะ ก็ผมก็หาทางขึ้นสักพักหนึ่งก็พอขึ้นไปถึงเนี่ยมันก็ยังมีความโชคดีให้ผมนะครับ นั่นก็คือมีหมู่บ้านอยู่ข้างบนนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปบุกหมู่บ้านกันเลย อาจจะได้ของมาสักเล็กน้อย หรือก็อาจจะไม่ได้เลยก็ได้ แต่น่าจะมีเหล็กให้เราอยู่แหละ โอเค ก็อย่างแรกที่ผมมาถึงหมู่บ้านเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำก็คือการปล้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีกล่องอยู่ ผมก็ทำการขโมยมาเลยแล้วกัน ซึ่งของในกล่องเนี่ยก็ถือว่าดีนะ มีเหล็กให้ผมเนี่ยสามก้อนนะครับ แล้วก็มีแอปเปิลสองกางเกงหนึ่งดาบหนึ่งโอเค ก็ถือว่าดีนะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็คือการขโมยไม้จากหมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งไม้ก็มีเยอะแยะนะ แต่ว่าผมก็มาทุบจากบ้านเลยแล้วกัน มันง่ายดีนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ craft เป็น pickaxe นะครับ ซึ่งมีเหล็กให้เราสามก้อนพอดี ผมก็เลยทำการ craft pickaxe มาเลย ซึ่งเหล็กแค่นี้เนี่ยมันไม่พอสำหรับเราแน่นอน ผมก็เลยอยากได้เพิ่ม อะไร ผมก็แค่อยากได้เหล็ก ก็หลังจากที่ผมเนี่ยหาเหล็กสามก้อนนี้เนี่ยมาอย่างยากลำบากนะครับ ผมก็ทำการเอามา craft เป็นขวานนะครับ ซึ่งเอามาตัดไม้นั่นเองนะ คงไม่ต้องบอกหรอกมั้ง เออ แล้วกูจะบอกทำไมวะเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการไปหาถ้ำลงนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าเราเกิดมาในถ้ำเนี่ยผมเห็นเหล็กเต็มเลย ก็เลยทำการเดินกลับไปที่ถ้ำเดิมนะครับ แล้วก็ทำการโซยเหล็กทั้งหมดในถ้ำเลยแล้วกัน เหล็กในนี้พี่ขอแล้วกันได้น้อง ก็หลังจากที่ผมเนี่ยขุดแร่มาได้สักประมาณหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการวางพวกเตาเผานะครับ เผาเหล็กไว้สักหน่อย เพราะว่าผมจะเอามาทำเป็นถังน้ำนั่นเองนะ เพราะว่าการลงไปเนี่ยมันจะต้องใช้ถังน้ำในการกระโดดลงไปนั่นเอง ซึ่งระหว่างที่ผมรอเหล็กเผาเนี่ยก็จะมาขุดแร่รอแล้วกัน คือตอนนี้เนี่ยผมพร้อมที่จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แต่ว่ามันติดที่มันไม่มีน้ำนะ มีแต่ถังเปล่าๆ ผมก็เลยทำการขุดเอาบล็อกเนี่ยจะลงไปข้างล่างนะครับ แต่ก็บังเอิญไปเจอน้ำพอดี ก็ถือว่าดี ผมก็เลยทำการกระโดดลงมาข้างล่างเลยแล้วกัน และระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังขุดแร่อยู่ดีๆ แล้วผมก็เหลไปเห็นไอ้ตัวเขียวๆพอดี ก็เลยกระโดดฟาดหน้าไปหนึ่งที และกระโดดย้อนกลับมาฟาดอีกหนึ่งที มันก็เลยดิสมอลเล่ไป ทีนี้ผมก็เลยเดินกลับมานะครับ มาเจอถ่านก็ทำการขุดถ่านไปตามภาษา Minecraft ที่เราจะเอาถ่านมาใช้ ก็ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังขุดถ่านนะครับ ผมก็เหมือนจะโดน jump scare ไอ้ตัวเขียวเนี่ยมันเห็นผมไม่ได้นะครับ มันก็เดินมาระเบิดใส่ตูดผมเอ้ยโอ้พระเจ้าจอร์จดีนะกูใส่กางเกงเหล็กไม่งั้นตูดกูบานแน่เลยเฮ้ยผมเนี่ยไม่สนใจอะไรนะครับทำการนั่งขุดเหล็กไปแบบไม่สนใจ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยขุดเหล็กเสร็จนะ ผมก็รีบมาทำโล่เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่งเริ่มอยู่ยากแล้วนะเพราะ creeper เนี่ยแม่งจ้องจะเข้าหลังผมอย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นอะไร คือจังหวะนี้เนี่ยผมพลาดนะครับร่วงลงมาข้างล่างเฉยเลย <laughs> เกือบตายนะเลือดเหลือครึ่งหัวใจ แต่ก็มีอารมณ์มาขุดเหล็กนะ ก็ขอขุดเหล็กเลยนะกันนะไหนๆก็ลงมาละ ถึงเลือดจะเหลือครึ่งหัวใจก็เถอะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอาหารเลยนะ แล้วก็ไม่มีเลือดด้วย ผมก็เลยทำการเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยลงมาใหม่ เพราะว่าผมไม่มีเลือดเลย พอผมขึ้นมาเนี่ยมันก็มืดพอดี ผมก็เลยทำการอขอยืมเตียงชาวบ้านนอนก่อนแล้วกัน ระหว่างนอนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเย็นขายังไงก็ไม่รู้แฮะ ก็ตื่นมาเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่วันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งพร้อมกับขนมปังในกล่องที่มีอยู่แปดชิ้น ก็ถือว่าดี พร้อมกับการเอาเหล็กที่เราขุดมาได้เนี่ยเอามาเผานะครับ ยัดเข้าไปในเตา และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการมามาตัดต้นไม้นะครับ ซึ่งจะเอาใบไม้เนี่ยมาเก็บไว้ใช้นั่นเองนะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยตัดต้นไม้เสร็จนะครับ ผมก็ทำการมาขโมยของนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นเองนะ อันไหนที่ใช้ได้เนี่ยผมก็จะทำการขุดมาเก็บไว้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาเผาของที่อยู่ในกล่องหรือกล่องเนี่ยผมก็จะทุบมาทั้งหมดเลยนะครับ ผมเนี่ยทำการกระโดดลงมานะครับ แต่มาเห็น creeper พอดีนะครับ ผมเห็นพอดีก็เลยไหวตัวทันไม่งั้นเนี่ยผมได้ตูแตกแน่นอน ผมก็ทำการมาขโมยของต่อเลยกัน ขอแล้วกันนะเตาเนี่ยทีนี้ก็มีกล่องอยู่นะ ผมก็ทำการขโมยมาเลยแล้วกัน หลังนี้มีเตาย่างเนื้อให้เราก็เอามาให้หมดโอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการออกมาจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าผมเนี่ยปล้นมาหมดแล้ว และทำการจะหาที่ปักหลักปักแหล่งอยู่นั่นเองนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ทำการเจอแล้วนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ผมจะสร้างบ้านนั่นเอง ซึ่งอยู่ห่างจากไม่ไกลหมู่บ้านนะครับ ก็ผมจะสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้เลยกันทำเลค่อนข้างดี ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเอาเตาเผาเนี่ยที่ขโมยมาจากหมู่บ้านนะมาทำการวางให้ถูกที่นั่นเองนะซึ่งผมก็ไม่รู้จะวางตรงไหนก็ได้แต่ทุบๆวางๆอยู่นั่นแหละก็จะได้ที่ที่ถูกใจก็ประมาณนี้นะ แล้วผมก็มาเปลี่ยนพื้นจากพื้นน้ำแข็งเนี่ยให้กลายเป็นพื้นไม้เนี่ยครับเพราะว่าพื้นน้ำแข็งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นมากเลยนะมันลื่นขาสุดๆไปเลยแหละ ผมกำลังตัดอยู่ดีๆผมก็ไปเจอตัวเขียวๆนี่นะครับผมก็เลยกระโดดสับหน้าไปคนกำลังตัดไม้จู่ๆก็จะมาระเบิดใส่ดาคนอื่นผมก็มาตัดไม้ต่อระหว่างที่ผมตัดไม้เนี่ยผมก็เจออุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นเช่นไอ้ตัวนี้ยังไงล่ะเนี่ยมันจะมายิงตูดผมไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรผมก็เลยกระโดดสับหน้ามันไปสักทีนึงแล้วก็บล็อกแล้วก็สับอีกสักที พี่กำลังตัดไม้ในน้องอยู่จะมายิงตูดพี่ไม่ได้หรอกพี่ไหวตัวทันก็หลังจากที่ผมเนี่ยตัดไม้เสร็จผมก็ทำการเอาไม้เนี่ยมาคราฟเป็นเอ่อบันไดนี่ครับซึ่งจะเอาบันไดเนี่ยไปทำเป็นหลังคานั่นเองซึ่งหลังคาที่ผมจะทำเนี่ยก็จะทำแบบเป็นจั่วนะครับเป็นจั่วแบบว่าสามเหลี่ยมลงมานะเขาเรียกแบบยังไงอะเหมือน เอ่อหลังคาเรือนไทยอะนะซึ่งผมก็จะทำประมาณนั้นแหละผมเวลาผมทำบ้านเนี่ยผมก็ชอบทำประมาณนี้นะก็ไม่รู้ทำไมผมว่ามันสวยดีแล้วก็เบสิกด้วยก็ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำหลังคามันก็มีซอมบี้เนี่ยจะมาโซยตูดผมผมก็เลยส่งมันไปเกิดแทน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินออกมาสักห่างสักหน่อยนะแล้วก็มายืนดูผลงานตัวเองว่าโอ้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยฝีมือผมก็ พอใช้ได้อยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงมาในเหมืองนะครับเพื่อที่จะหาเป็น diamond นั่นเองนะเอามาทำเป็นชุดเกราะผมกะว่าจะ full เลยนะ full diamond เลย ดูลงไปนี่จะรอดไหมนี่ อ่าตรงนี้แล้วกัน โอ้ยอยู่คนละชั้นอีกเนาะ โอ้ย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  no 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 เยอะไปเยอะไป เชี่ยเชี่ยเชี่ย อืม เอ้ยยะเหล็กอยู่นี่ โอ้เชี่ยทำใจหายใจคว่ำหมด อุ้ย อุ้ยเพชรเพชรเจ้าเจ้าอยากได้สักสามเม็ดอะได้หรือเปล่าโอ้นี่ไง เม็ดที่สอง อุ้ยมาเป็นขโยงเลยว่ะ อุ้ยเยอะจังเลย มา เยอะเหรอ อืมทีเดียวหมด ไม่ต้องตี <laughs> โอเค ขุดครับโอ้เม็ดหนึ่ง ไม่ตายเถอะ ปั๊บ อีหยังวะ โอ้ย ปึ๊บว้าว สอง เก็บไว้ เรามีฟอร์จูนไหม
มึงทำอะไร
เอาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งมาเหรอ
มามาถึงได้พักแล้ว
กำลังทำคลิปอยู่ โอ้ my goodness เพชเพช เพชเพช เพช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  ว้าวเดี๋ยวทำการ คราฟมาเลย ที่ขุด เพชโอเค ว้าว หนึ่งเม็ด โอเคหนึ่งเม็ดจริงดิ ว้าวมาดิ ซ้ำแม่ง ปุ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ โอ้ วิเพชร โอ้นี่ก็เพชร เดี๋ยวใครมาเอา สำรวจสำรวจ อุ้ยเพชรเต็มเลยเพชรเต็มเลย ว้าว วันนี้บ่อลาวา เชี่ย โอ้เชี่ยเขาเยอะเยอะจัด คือแบบ monster แม่งจะมารุมกูเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยกูไม่ได้เล่นโหมด hardcore นะเว้ยนี่แม่งมาเป็นขโยงเลยแบบเฮ้ยแม่งโคตรเยอะนี่ผมเล่นโหมด normal นะเว้ยไม่ใช่ hardcore เลยนะแบบ normal เลยอะคือแม่ง monster มาอย่างโหดอะโอ้คือเกมเขาปรับมาโหดเลยนะแต่มันก็มาได้แค่นี้แหละพอเจอผมไง เชี่ยเชี่ย สวย เออนั่นแหละ เชื่อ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  ไม่มีใครแล้วใช่ไหมหนึ่งเม็ด สองเม็ด ปิด มันจะไหม้ไหมวะ คงไม่ไหม้หรอกมั้ง ไม่เหลือดิ ว้าวดีนะขุดเจอ อุ้ยเพชรกู หายป่าวะเมื่อกี้ <coughs> ทุกคนเห็นเพชรด้านขวาผมไหมครับใช่ครับทุกคนเห็นแต่ว่าผมไม่เห็น ว้าว เพชรอีกสามเม็ดอู้สี่ ห้าอย่ามายุ่งกับกูกำลังขุดเพชรอยู่ เข้าใจปะ อะไรล่ะ ว้าว หนึ่งหน่วยสองหน่วย สามหน่วยสี่หน่วยอ่ะว้าวสี่หน่วย ไง ในนี้ล่ะมีอะไรไหม เฮ้ยยังมีว่ะ อุ้ยเยอะเยอะ หกอุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ถ้ากูรอฟอร์จูนมาขุดนะไอ้สัตว์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเม็ดอะเมื่อกี้อีกสองสามเม็ดที่ผมขุดไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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  รอฟอร์จูนก่อนกู ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เยอะจัดเลยคนดูกูเพิ่งเคยเห็นเพชรเยอะขนาดนี้ไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเจอ Very good I love you diamond ดูดิยังเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าผมขุดอีกสองสามก้อนน้องเมื่อกี้ ไปแล้วจ้าผมคราฟเกาะก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เพชรเราเริ่มเยอะแล้ว full diamond ว้าว full diamond ครับผม แต่มันก็ยังไม่ full ขนาดนั้นนะขาดอุปกรณ์ นี่ ได้ยินเสียงซอมบี้จากไหนกะ อย่าทำกูหลอนได้ไหม และโชเวล อ่าฮะ ประมาณนี้ก็ถือว่าฟูลแล้วนะ แต่ผมไม่อยากคราฟดาบกับไอ้นี้นะ ก็พอดีเลยอ่ะ อีกสี่เม็ดนี่พอดีเลย ครบเซตอะแต่ว่าผมยังไม่คราฟ เอ้ยมันตีตียากจังไอ้สัสตอนนี้ก็ภารกิจผมเนี่ยได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือการหาเพชรเนี่ยมาทำชุดเกราะให้ full diamond นั่นเอง ซึ่งก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนเลยนะ ก็ก่อนที่จะขึ้นไปผมก็จะแวะเก็บขุดแร่อะไรเล็กๆน้อยๆตามเอ่อตามทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยอ่า ตรงนี้ผมเจออะไรผมก็จะแวะๆขุดก่อนกลับแล้วกันนะ ให้มันได้เยอะที่สุดนะ คือแบบกะคุ้มอะให้คุ้มที่สุดอะ เพราะว่าไม่รู้จะได้ลงมาอีกหรือเปล่า มีเพชรอยู่นะ โอเคเดี๋ยวแวะแวะแวะนิดนึง <laughs> แวะนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีเพชรสิ่งล่อตาล่อใจ ไม่ล่อตาล่อใจดีจริงๆเลย ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็มืดพอดีเลยนะ ก็ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยผมก็เออเดี๋ยวไปเอาเตียงก่อนแล้วกันนะ พอดีไม่มีเตียงนอนก็เลยวนกลับไปเอาก่อนแล้วกัน นี่สเต็ปหลบ นอนครับ <coughs> อุ้ย คือตอนนี้เนี่ยจอคอมผมดับนะครับ ถ้าทุกคนตกใจอะไรที่ผมตะโกนมาเมื่อกี้ก็คือจอผมดับผมตกใจนะเมื่อกี้ ผมก็เลยทำการกดคลิกขวากลางโล่ค้างไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีตัวอะไรเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยแน่นอน เพราะว่าผมมองไม่เห็น ตอนนี้เนี่ยคือก็จอคอมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็มองไม่เห็น redstone พอดี ผมก็คิดว่าเอ้ย ถ้ามันมี redstone แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องมีห้องใต้ดิน ผมก็เลยขุดพรมดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเออมันมีจริง ผมก็เลยทำการลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาก็จะให้เราแบบว่าเหมือนทำให้จากชาวบ้านที่ติดติดเชื้อซอมบี้เนี่ยกลายเป็นพลเมืองธรรมดานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทำผมก็เลยขึ้นกลับไปคืนเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมกลับบ้านไปก่อนนะ แล้วก่อนจะกลับเนี่ยผมก็เกือบลืมเตียงแล้วนะ <laughs> เลยวกกลับมาเอา <laughs> เกือบละ เก็บของเข้าไป โอเค แล้วก็วางเตียงไว้นี่ เซฟ เอาแร่ออกมา แร่เหล็กมีแค่นี้เองเหรอ ขุดทรายมาสักหน่อย มาทำกระจก อ่าฮะ ประมาณนี้แล้วก็ ทำหลังคาให้เสร็จ โอเค โอ้ขาดนิดนึง อ่า ขาดสองอัน ทีนี้แหละผมนี่ปวดหัวเลย ขาดอยู่สองอันน่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยหินในกล่องอ่ะ หินไอสีดำแบบเนี้ยในกล่องผมมันไม่มีแล้วเว้ย แล้วทีเนี้ยผมก็ต้องดำน้ำลงไปเพื่อไปขุดเอาไอหินก้อนเนี้ยมาทำหลังคาที่ขาดอยู่สองอันอ่ะ โอ้โหแม่ง ผมต้องดำน้ำไม่ขุดเลยนะเว้ย ก็หลังจากเนี่ยที่ผมขุดมาได้สักประมาณหนึ่งนะ ผมก็รีบเอามาทำเป็นเอ่อหลังคาเลยนะครับ แล้วก็รีบเอาไปแปะเลยนะ แม่งทำให้กูเสียเวลาจัดเลยขาดแค่สองอัน คือมันแถมไม่หน่อยไม่ได้หรือไงวะ แล้วผมเนี่ยก็เอากระจกมาติดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตกกลางคืนพอดีผมก็เลยมาเดินปักท็อตสักหน่อยนะ เพราะว่าบริเวณรอบบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดเลยนะครับ ก็เลยทำการเดินปักท็อตให้เรียบร้อย แล้วก็ทำให้มันสว่าง หลังจากที่ผมเนี่ยปักท็อตเสร็จผมก็ทำการเข้านอนเลยแล้วกัน แล้วก็เข้านอนกันดีกว่า อ้าย เอา อะไรครับเนี่ย มาเสิร์ฟแต่เช้าเลย มีลูกมันมาด้วยเหรออย่างงี้ไม่เอาด้วยนะ ว้าว โอ้ย มาทั้งครอบครัวเลยเว้ย เออ มาเป็นครอบครัวเลยเหรอ อย่าไม่เอาหน้าไอ้น้อง เออ นั่นแหละ โอ้ ขายไปหมดแล้ว อยู่ๆก็มาเสิร์ฟเป็นครอบครัวเลยไปให้ เงินหลาย เออ แดกเลยแล้วกัน โอ้ หิมะตก กินเนื้อซอมบี้ ตอนช่วงหิมะตก โอ้ เป็นการ ปิดคลิปได้ดีมากเลย โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็หนึ่งติดตามคนละหนึ่งติดตามนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน Goodbye ครับผม โย่โย่ชุดเพชรเต็มเซตเลยมาอันนะ เป็นไงล่ะ ยา เจอกันใหม่ครับผม Let's go let's go.